สวัสดีครับชาวลัคนาราศีเมษคลิปนี้เป็นคลิปดวงชะตาในเดือนธันวาคมส่งท้ายปีเก่านะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมกันมานะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ครับกด Subscribe ติดตามรวมทั้งใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับชาวลัคนาราศีเมษนี่ ลัคนาท่าน คือลัคนาเดียวกับดวงเมืองและดวงโลก ตั้งแต่วันที่สิบสี่พฤศจิกายนเป็นต้นมาดาวพฤหัสนะครับดาวเจ้าเรือนสุภะและเจ้าเรือนวินาศโคจรเข้าสู่เรือนกัมมะ ดาวพฤหัสไปอยู่เรือนไหนเรือนนั้นก็จะกระเตื้องดีขึ้นฉะนั้นเรื่องงาน ถือว่าจะได้รับโอกาสดีๆได้โอกาสจากผู้ใหญ่ นะได้โอกาสจาก ทุกสิ่งทุกอย่าง นะข่าวดีจากทางไกล นะ ถ้าท่านทำเกี่ยวกับเรื่องของการต่างประเทศเกี่ยวกับเดินทาง นำเข้าส่งออก หรือการเจรจาติดต่อสื่อสารอะไรก็ตามเนี่ย จะสำเร็จไปได้ด้วยดีเริ่มต้นตั้งแต่ กลางเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นมาตอนนี้ก็เดือนธันวาและในวันที่ห้าธันวาคมนะซึ่งเป็นวันดีด้วยนะเป็นวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า นะดาวพฤหัสเนี่ยย้ายครับวันที่ห้าธันวาเลย ย้ายเข้าสู่เรือนกัมมะและดาวพฤหัสเนี่ยย้ายเข้าสู่ราศีมังกรซึ่งเป็นบ้านของตนเอง เป็นเกษตราธิบดี การงาน ต้องดูที่ภพกัมมะแล้วดาวเจ้าเรือนกัมมะโคจรมาเป็นเกษตร นั่นแปลว่าการงานมั่นคง และดาวเสาร์มาอยู่ตรงนี้สองปีนะครับสองปีครึ่งด้วยซ้ำ เรียกว่าอยู่ยาวจนถึงปีหกห้า นะ และดาวพฤหัสมาอยู่เนี่ยเนี่ยสองดวงเนี้ยถึงแม้ว่าดาวสองดวงเนี้ย จะไม่ไม่ถูกกันคือไม่ได้เป็นคู่มิตรแต่ก็ไม่ใช่คู่ศัตรูนะ คือดาวพฤหัสเนี่ยเป็นประธานฝ่าย สุภเคราะห์ ส่วนดาวเสาร์เป็นประธานฝ่ายบาปเคราะห์ เหมือนกับหัวหน้าพรรค หัวหน้ารัฐบาลกับหัวหน้าฝ่ายค้านเนี่ย ต้องมาอยู่ด้วยกันต้องมาปรึกษา หารือ พูดง่ายว่าไม่ใช่เจอกันจะห้ามหันห้ามหัน แต่เขาเรียกว่าจะต้องมาเอาเอาเอาอุดมการณ์ของตัวเองเนี่ยมา ต่อรองกันนะเขาเรียกว่าเป็นดาวคู่เปลี่ยนแปลงพัฒนา เพราะมันจะเจอเขาเรียกว่าการต่อรองไง คือคนหนึ่งก็สุดขั้วอีกคนหนึ่งก็สุดขั้วซ้ายกับขวามาเจอกันมันก็ต้องหาจุดตรงกลางนี่แหละนี่คือปฏิกิริยาของดาวสองดวงนี้เวลาเจอกันมันจะเปลี่ยนแปลงพัฒนา เมื่อใดก็ตามที่ดาวพฤหัสกับดาวเสาร์โคจรร่วมกันเนี่ย พูดได้ว่าเปลี่ยนยุคสมัย นะครับในอดีตที่ผ่านมานะครั้งนี้ในตั้งแต่ตั้งกรุงรัตนโกสินทร์มาครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบสาม ที่ดาวพฤหัสกับดาวพระเสาร์มาเจอกัน ในราศีธนูนะและตอนนี้เข้าไปอยู่มังกรเนี่ยก็ยังอยู่ด้วยกันเป็นปี ซึ่ง ปกติถ้าเสาร์ร่วมพฤหัส ที่มังกรเนี่ย หกสิบปีนะครับถึงจะเกิดขึ้นครั้งหนึ่ง ครั้งสุดท้ายก็น่าจะเป็น สองพันห้าร้อยสาม นะ นะรอบเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยสามสิบปีแต่การที่ดาวพฤหัสจะวนมาเจอดาวเสาร์เนี่ย ต้องใช้เวลาถึงหกสิบปีเพราะดาวพฤหัสเนี่ยจะโคจรสิบสองปีหนึ่งรอบดาวเสาร์เนี่ยสามสิบปีหนึ่งรอบแต่กว่าที่จะมาลงตัวมาจ้ากันตรงเนี้ย หกสิบปี แล้วครั้งนี้ไม่ธรรมดาเพราะว่าดาวพระเสาร์กับดาวพฤหัสเนี่ยจะโคจรกันแบบสนิทองศา สนิทนี่หมายถึงว่าเป็นเส้นเดียวกันเลย คือมองจากโลกไปเนี่ยดาวพฤหัสจะบังดาวเสาร์เต็มเลย นั่นแหละปรากฏการณ์ครั้งนี้สามร้อยเก้าสิบเจ็ดปีนะครับครั้งนั้นย้อนกลับไปก็สมัยอยุธยาตอนกลาง ยุคพระเจ้าทรงธรรมราชวงศ์สุโขทัย ก่อนที่จะ ก่อนราชวงศ์ปราสาททอง ก่อนยุคพระนารายณ์นะ นานไหมนานมากนะครับเนี่ยปรากฏการณ์ครั้งนี้ มันก็จะเกิดขึ้น แต่มันจะไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าอยุธยาก็อีกดวงหนึ่งอันนี้รัตนโกสินทร์ละทีนี้รัตนโกสินทร์ก็คือเกิดในภพกัมมะถูกไหมอ่าภพกัมมะอ่ะ น่ะฉะนั้น ถ้าเปรียบเป็นดวงคนชาวลัคนาราศีเมษการงานของท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่แน่นอน เกิดการปฏิรูปเกิดการพัฒนาเกิดการเปลี่ยนแปลง แต่ถามว่าดีไหมทิศทางไปในทางที่ดีครับ เนื่องจากดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนกัมมะเนี่ยเป็นเกษตรเนี่ยต้องตีว่าดีไว้ก่อน แต่มันไม่ได้ดีแบบราบรื่นหวานเจี๊ยบไง มันเหนื่อยแน่นอนมันมันต่อรองมันเปลี่ยนแปลงมันฉะนั้นงานของท่านเนี่ยขอให้ต่อสู้ ขอให้ตั้งใจนะ ตั้งแต่เดือนธันวานี้เป็นต้นไปอ่ะหนึ่งปีถึงสองปีเนี่ยชีวิตท่านจะต้องเปลี่ยนแปลงในแง่ของเรื่องของการทำงานเป็นอย่างมาก ดาวอังคารก็คือดาวประจำตัวของท่านเนี่ยก็โคจรมาเป็นเกษตรเนี่ยอยู่กับลัคนาเลยเนี่ย แต่มาสิ้นเดือนนะยี่สิบแปดธันวา ที่ผ่านมาโห ทำอะไรไม่ค่อยสำเร็จหรือทำอะไรมันมันติดขัดนะเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยถอยหลังและมนอยู่ในเรือนวินาศเนี่ย สามเดือน โคจรอยู่เรือนวินาศอ่ะหยุดนิ่ง ถอยหลังด้วยแล้วก็หยุดนิ่งด้วย กว่าจะเดินหน้าและเข้ามาเป็นเกษตรเนี่ยยี่สิบแปดธันวาเกือบปลายปีนะครับแต่ก็ถือว่าโอเคแหละเข้ามาตำแหน่งดีแล้วเนี่ยถือว่าใช้ได้ อีกจุดหนึ่งที่อาจจะต้องระวังไว้คือเรื่องของการเงินครับในเดือนนี้นะใช้จ่าย ทีนี้แต่ละคนการใช้จ่ายไม่เหมือนกันแต่เราตีความแบบกว้างๆไว้ก่อนว่าดาวเจ้าเรือนกระดุมพระนี่คือดาวพระศุกร์ นะเรือนละเรือนกระดุมพระของท่านคือราศีพฤษภเนี่ย มีดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนดาวพระศุกร์เนี่ย วันที่สิบสองธันวาดาวพระศุกร์จะตกมรณะ การเงิน กระดุมพระมรณะ แน่นอน เสียเงิน นะเสียเงินแต่ถามว่าเสียเสีย บางคนเนี่ยใช้จ่ายในการลงทุนใช้กะใช้จ่ายในการซื้อ สินค้าอุปโภคบริโภคบางคนใช้จ่ายในเรื่องของ การไปท่องเที่ยว เนี่ยมรณะมันก็แปลว่าเดินทางท่องเที่ยวก็ได้ ก็ใช้จ่ายเงินเยอะก็ในช่วงปลายปีก็คงจะธรรมดานะครับ ไม่ว่าจะเป็นของขวัญกระเช้า นะบางคนมีเขาเรียกว่าอยู่ในสถานะที่ <laughs> เขาเรียกว่า อ๋อไหว้สวยรวยกระเช้า คือแบบมีคนที่ต้องไปมอบกระเช้าเยอะเนี่ยก็ก็ต้องใช้จ่ายกันเยอะหน่อย นะหรือว่ามีโปรแกรมวางไว้ท่องเที่ยวนะ สิ้นปีทั้งทีกะว่าจะเที่ยวแบบ นะ ให้มันหรูเลยเนี่ยมันก็เป็นไปได้ แต่อย่างไรก็ให้ระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะ นะกระดุมพระมรณะก็ต้องแปลว่าเสียเงินแปลแบบง่ายๆเสียเงิน แต่นี้เสียด้วยอะไรก็ต้อง ว่ากันอีกทีนะวางแผนกันให้ดีบางครั้งการเสียเงินมันไม่ใช่ว่าจะต้องเสียหายอย่างเดียวเนี่ยเสียเพื่อการลงทุนเสียเพื่อการ ใช้จ่ายที่มันจำเป็นนะในช่วงสิ้นปีนี้ก็ต้องว่ากันไปแต่ตัวท่านเองเป็นเกษตรดาวการงานก็มั่นคงอย่างนี้ไม่ต้องกลัวหรอกนะไม่ต้องกลัว ดาวราหูเข้าสู่เรือนกระดุมพระนะ ตั้งแต่สิบกันยาเป็นต้นมาแล้วนะถ้ามันจะมีอะไรมันก็ต้องมีแล้วนะครับราหูอยู่เรือนกระดุมพระเขาเรียกว่าราหูล้วงทรัพย์หรือราหูค้นทรัพย์แต่ทีนี้ราหูเนี่ยมาจากเจ้าเรือนลาภะ ก่อนอื่นต้องบอกว่า ดาว เรือนไหนไปอยู่เรือนนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าต้องไปให้ฉะนั้นลาภะมากระดุมพระ ได้โชคลาภมาเป็นเงินเป็นทองไม่ต้องกลัวหรอก อันนี้ความหมายมันค่อนข้างโอเค เพียงแต่ว่าพระราหูเนี่ย เป็นดาวบาปประเคราะห์และเป็นดาวที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ ฉะนั้นจะต้อง วุ่นวาย คือไอ้รายรับเนี่ยมี รายรับก็น่าตื่นเต้นตกใจดีเลยแหละ แต่รายจ่ายก็อย่างที่บอกอะใช่ไหมรายจ่ายก็ มาตกมรณะซะละฉะนั้นช่วงนี้แหละจะเป็นช่วงที่ที่ถ้าจะค้นก็ค้นช่วงนี้แหละนะแต่ในภาพรวมเนี่ยพระราหูยังอยู่จนถึงปีหกห้านะ พระราหูเนี่ย จังหวะที่ค้นทรัพย์เนี่ยมันไม่ได้ค้นทั้งปีทั้งชาติเพราะอย่างน้อยเนี่ยมาจากเจ้าเรือนลาภะ รายรับเนี่ยยังโอเคเลยล่ะมีเงินทองไหลเข้ามาให้ระวังแต่เรื่องรายจ่ายและเรื่องของการลงทุน นะครับเรื่องของการลงทุนต้องระมัดระวังรอบคอบแต่ถ้าท่านที่ทำงานทั่วไปหรือเป็นเจ้าของกิจการหรือทำงานประจำอะไรก็ตามเนี่ย งานมันดีอ่ะถ้างานดีเงินมันต้องดีมันเป็นตรรกะที่อยู่คู่กัน ฉะนั้นรายรับเห็นไหมรายรับมันดีท่านไปดูที่รายจ่ายแค่นั้นแหละนะรายจ่ายก็เนี่ยดาวศุกร์ก็จะอยู่แค่ ไม่เกินเดือนนะฮะเดี๋ยวมกราก็ ดาวศุกร์ก็ย้ายไปแล้ว งั้นเนี่ยช่วงใช้จ่ายก็จะเป็นช่วงปีใหม่นี่แหละที่ต้องระมัดระวัง เนาะ ก็ถือว่าโอเคทีนี้ดาวอีกดวงหนึ่งก็คือดาวพุธ ดาวพุธมาสิ้นเดือนเลยนะ มาสิ้นเดือนเลยก็คือสามสิบธันวานะก็อาจจะไม่มีบทบาทอะไรก่อนหน้านั้นดาวพุธอยู่ตรงนี้ ดาวพุธอยู่ภพสุภะ นะ สหัชชะอริสุภะเนี่ยก็เกี่ยวกับการเดินทางเดินทางใกล้เดินทางไกลมีอุปสรรคปัญหาเล็กน้อยติดขัดก็ต้องระมัดระวัง นะเกี่ยวกับเรื่องรถราเช็ครถเดินทางไปไหนเช็คตั๋วเครื่องบินเช็ครถเช็ค สถานที่ จอง ที่พักไว้อะไรเงี้ยเกิดติดขัดอะไรเงี้ยมีปัญหาในเรื่องของหลักฐานเอกสารการจ่ายเงินการอะไรการรูดบัตรการอะไรเงี้ยก็ต้องระมัดระวังให้รอบด้านนะ ช่วงนี้มันเกี่ยวพันกับเรื่องของการเงินก็เน้นเรื่องนี้หน่อยก็แค่นั้นเองนะครับ ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนปุตตะโคจรเข้าสู่ภพสุภะเนี่ยเวลาท่านจะได้ตำแหน่งใหม่ๆอะไรใหม่ๆ แล้วทำให้เจริญรุ่งเรือง นะปุตตะสุภะตีโกนถึงลัคนา ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวแหละนะเนี่ย การงานก็ดีละเห็นไหม ตำแหน่งหน้าที่ก็มีเกณฑ์การขยับขยายเพิ่มขึ้น อ่าถือว่าในเดือนนี้โอเคสุขภาพเป็นยังไงดาวเจ้าเรือนมรณะก็คือดาวอังคาร นะ ก็ออดออดแอดแอดนะ ในช่วงพฤศจิกาธันวานะแต่พอดาวอังคารย้ายวันที่ยี่สิบแปดธันวาเนี่ยปุ๊บก็จบแล้ว นะ สิ้นปีนี้คงจะเขาเรียกว่าเขาดาวกันได้เต็มที่แล้วเพราะว่าดาวประจำตัวของท่านเนี่ยเข้มแข็งเป็นเกษตรและดาวอังคารเนี่ยเขาเรียกว่ากล้าแข็งขยันนะงั้นเรื่องความฟิตความอะไรเดี๋ยวมันจะมาตอนท้ายเดือนนะก็ ช่วงต้นเดือนก็พักผ่อนก่อนเยอะๆนะครับแต่เกณฑ์เรื่องอุบัติเหตุเกณฑ์เรื่องอะไรพวกนี้ ไม่ต้องห่วง จะระวังก็ในช่วงก่อนหน้านั้นสัก สองสาม วัน ช่วง ก่อนวันที่ยี่สิบแปดอ่ะ เอาตั้งแต่วันที่ยี่สิบกว่าๆเป็นต้นมา ต้องระมัดระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยจะอยู่ในนวางขาด นวางขาดคืออะไรนวางเนี่ยราศีมีนเนี่ยธาตุน้ำส่วนราศีเมษเป็นธาตุไฟ อ่าและนวางนวางลูกสุดท้ายเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นช่วงน้ำต่อไฟ นะ เคยฟังเพลงคู่กัดไหม พี่เบิร์ดเคยบอกไว้นะ น้ำกับไฟถ้าไกลกันได้ก็ดีเนี่ยเห็นไหมแต่นี่มันอยู่ใกล้กันเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเขาเรียกว่า คนแต่งเพลงเนี่ยแต่งได้ถูกต้องนะน้ำกับไฟถ้าไกลกันได้ก็ดีนะแต่ที่แต่เนี่ยมันใกล้กันมันก็เลยไม่ดี เนี่ยเป็นช่วงเส้นเนี่ยรอยต่อระหว่าง ราศีมีนราศีเมษระหว่างราศีกรกฎกับราศีสิงห์ราศีราศีพิจิกกับราศีมังราศีธนู ช่วงเนี้ยช่วงเส้นพวกเนี้ยข้าม นวางลูกสุดท้ายเขาเรียกว่านวางขาด เขาก็บอกว่าไม่ดีไม่ดีแต่ไม่ดียังไงแต่ในความรู้สึกผมก็คือเนี่ยแหละเรื่องของน้ำกับไฟเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงไงจากที่น้ำเย็นๆอยู่กลายเป็นไฟอ่ะคิดดูดิมันเกิดการระเหยใช่ไหมอันนี้เรามองให้มันเป็นวิทยาศาสตร์มันก็จะเป็นลักษณะที่แบบเฮ้ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลง แปรรูปอย่างรวดเร็ว และดาวอังคารเป็นดาวธาตุลมพอเข้าเนี่ยเข้าช่วงเนี้ย ย้ายเนี่ยมันจะเป็นช่วงจังหวะที่ต้องระมัดระวังก็แค่นั้น พอพ้นไปปุ๊บเนี่ยพอยี่สิบแปดปุ๊บเข้าแล้ว ใช่ไหมยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดอ่ะไปเที่ยวได้แล้วเขาดงเขาดาวได้ตามปกติละ นะแต่ให้ระมัดระวังในช่วงนั้นแค่นั้นแหละ เนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะธันวาเดี๋ยว คลิปปีหกสี่นะแบบเต็มๆแบบละเอียดแล้วก็จะมีเขาเรียกว่ามีกิมมิคมาให้ท่านได้รับชมรับฟังนะจะพาไปไหว้พระ เสริมดวงอะไรก็ว่ากันไปนะคือไปนอกสถานที่ให้ได้ไม่เหงากันบ้างนะครับก็จะเตรียมคลิปไว้ให้ท่านได้รับชมรับฟังนะก็ยังไงก็ติดตามกันแล้วกัน นะครับอันนั้นน่ะก็จะวางก็เรียกว่าภาพรวมของทั้งปี ให้ท่านได้รับชมรับฟังกันแล้วกันนะอย่าลืมต้องกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะแล้วก็ต้องใส่กระดิ่งด้วยเพราะว่าคลิปมาปุ๊บจะแจ้งแจ้งเตือนให้ท่านได้รับชมรับฟังได้ทันทีนะครับยังไงก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับที่ท่านได้รับชมคลิปนะติดตามกันมานะก็ถือว่าขอบพระคุณนะเป็นผู้มีพระคุณทุกท่านที่ชมรับชมรับฟังนะในช่องนี้นะครับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวรอคลิป ปีหกสี่ สำหรับลัคนาราศีเมษนะครับ ขอบพระคุณครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาทีห้าชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ และเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันเขาเรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะห้าสิบหกบทนะหัวใจคาถาห้าสิบหกบทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่สองดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ